ชื่อเบลค่ะ
น้องชื่อน้องเบล อ่า นี่ครั้งแรกใช่ไหมมาที่นี่
ใช่ค่ะ
ถ้าเรามาครั้งแรกเราอยากให้คนอื่นมา เราจะบอกเขายังไง ที่นี่มูลาอีนะ ที่นี่ที่นี่มูลาอีนะ
นี่
อ่าอ่าไหนๆลองบอกดิลองบอกดิ แบบคนไม่เคยมานะ เราจะได้สัมผัสว่าเขาไม่เคยมาเลย อ่ะว่าไง
ต้องเตรียม
เตรียมอะไรบ้าง
ทั้งเสื้อกันหนาว เสื้อกันฝน เตรียมเต็นท์ดีๆค่ะ
อืม
เพราะว่าฝนตกหนักมาก
อ๋อ โอเค อืม แล้วเมื่อคืนเจอฝนเจอฝนไหม
ตกยับเลยครับ
ยับ
เจอค่ะ
เรียกว่า
ยับ
ยับค่ะ
เออเจอฝนยับน้อง แล้วเอาอยู่ไหมเมื่อคืน นอนหลับสบายไหมอ่ะไอ้ถาม
เนอะ
เต็นท์รั่วไปหนึ่ง
เต็นท์รั่วไปหนึ่ง
<laughs> เต็นท์รั่วค่ะ
อ่า เต็นท์รั่ว
น้ำท่วมเต็นท์ไปนอนเต็นท์เพื่อน
ก็ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเนาะเออเป็นบรรยากาศในการอ่าเดินทาง เราอาจจะไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องแบบ perfect ทุกอย่าง
ค่ะ
แต่เห็นว่าตอนเช้าเกิดอะไรขึ้นไหนอธิบายเขาหน่อยดิ ตอนเช้าเกิดอะไรขึ้น
คือ
วิว
สวยค่ะสวยมากสวยวิวสวยมากๆค่ะสะกดจิตมาก
วิวสวย สวย อ่าครั้งแรก อืม ครั้งแรกมาเจอ นี่ถือโชคดีมากนะครับ
ค่ะ
พี่รอมาสามคืนสามคืนสี่วัน ยังไม่เจอเท่าน้องเลย แต่ว่าพอดีว่าพี่อยู่ด้วยกัน ก็เลยได้เจอเหมือนกัน ก็ถือว่า เป็นมุมมองของน้องอ่าที่แบบมาครั้งแรก
ค่ะ
แล้วก็การเตรียมตัวก็อย่างที่บอกว่า เครื่องกันหนาว เสื้อผ้า
เสื้อกันหนาวเสื้อกันฝน
อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เรื่องกฎกฎต่างๆกฎ
แล้วก็ ค่ะ
ของที่นี่
แล้วก็เตรียมกระโปรงมาด้วย
อ่านี่ครับที่ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปยัง
ยังไม่ได้ขึ้นไปค่ะ
อย่าไปขึ้นรอรอรอแต่ตอนนี้หมอกขาวโพลนเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องเบลมากนะครับ ไว้โอกาสหน้า เจอกัน
ไว้เจอกันค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
มีบรรยากาศนะบรรยากาศ